LDA อีกแล้วนะคะ วันนี้จัดให้สายครอบครัว 4 ประตูนะ เอามาให้เป็นแบรนด์หลักเลย คันนี้เป็น ISUZU D-MAX 1.9 LDA 4 ประตูปี 2021 นะคะ ขาย 518,000 ผ่อน 8,400 ตลอดสัญญา สีบรอนซ์สวยๆ แบบนี้เลย บรอนซ์เงินกระจังหน้าหล่อๆ ฉลามบกนะ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะ ได้ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมาด้วย แม็กเป็น TE 37นะ ปรับข้างเป็นไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะ ปรับไฟฟ้าทั้งคันเลขไมล์39,000 กิโล คันนี้กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction มีหน้าจอมีกล้องถอย แอร์ manual เกียร์ 6 speed แล้วก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังมารอบคันเลย ข้างหลังมีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะ คันนี้เดิมๆไม่ซิ่งนะคะลูกค้า แต่ว่าจัดทรงมาประมาณ 4 นิ้วสอด liner ไม่มี ไฟท้าย LED กล้องมองหลังนะ สะดวกสบายเวลาขับขี่ เพราะว่าเราสามารถเห็นข้างหลังได้นะ ไม่เฉี่ยวไม่ชนแน่นอน เชื้อเพลิงคันนี้เป็นดีเซล B7 จ้า มีแอร์แบ็ก2ลูก รถคันนี้คือดูแลมาดีมากเลย เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนิดนึง คันหน้าเดิมๆนะคะ แผ่นเพจมกอยู่ครบเลยแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคะ ระบบเบรก ABS นะลูกค้า รถสวยไม่น้อยต้องคันนี้เลย ใครอยากดูภาพอะไรอยากเพิ่มเติมลิงก์ไลน์มาโทรปักหมุดให้ใต้คลิปนะ ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า